สวัสดีครับ
วันนี้เราไปส่งหนูกันพี่
ทีมงานครับเอาไปให้ท่านหัวหน้าวัฒนา นะครับสี่ชุดครับจัดชุดใหญ่จัมโบ้ครับตัวนี้ตัวผู้ไซส์ โลห้า ตัวเมียไซส์โลสองครับไปให้เพื่อความสวยงามเพื่อที่จะเป็นสายใหญ่นะครับนี่ก็เป็นชุดใหญ่ๆครับ ที่เราจัดไปให้ท่านหัวหน้าปลัด นะครับแล้วก็อยู่ในรถอีก อ่าก็คือการเราจะสร้างทีมงานที่จะให้ผลิตหนูเนื้อ ให้ทันกับความต้องการของตลาดนะครับในสาขาทีมงานผู้ใหญ่มุกดาหาร นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ลุย
ภาพภาพภาพนิ่งไว้ให้น้ำเด้อส่งภาพนิ่งให้อายน้ำ
ครับส่ง ครับผม ลุย ส่งหนูครับของบ้านท่านปลัด
เป็นไงเนี่ย มาตรฐานวะ
นะครับฟาร์มนี้ระบบน้ำมาตรฐานนะฮะ
อ่า
โอ้ไก่ตีหัวหน้าผู้งามเนื้อแบบพม่านี่กำลังเป็นเบา
นี่ครับ
อ่า
ระบบไฟ
จะเลี้ยงไก่กับเลี้ยงหนู
เรามาชมกับฟาร์มมาตรฐานนะฮะระบบน้ำที่เป็น
สวัสดีครับ โอเคมาตรฐาน
มาตรฐาน
ของหัวหน้าวัฒนา อบจมุกดาหาร
อันนี้จะเป็น
ครับ
สาขาทีมงานก็คือพุกใหญ่มุกดาหาร
โอ้
นะครับตัวนี้จะตั้งให้เป็นศูนย์เรียนรู้
อืม อืมอืมอืม
นะครับ สำหรับคนที่อยากเลี้ยงอยากมาศึกษาดูงาน
อืมอืม อืม อืม
ในระบบที่ได้มาตรฐานทั้งระบบน้ำให้น้ำระบบการเลี้ยงน้ำ
อืม อืม
น้ำดีน้ำเสียออกยังไงแบบไหน
อืมมา
ให้มาดูตัวนี้เป็นฟาร์มตัวอย่าง
เออทางนี้เลยนะ
นะครับ ดูเลยครับ
นะครับ
โอเค
เดี๋ยวตามท่านปลัดมาครับ
โอเค
นะครับแนะนำจังหน่อยนะครับผมช่วงนี้
เออสวัสดีครับผมผมหัวหน้าวัฒนา
ครับ
มุกดาหารนะครับอบจมุกดาหารนะครับก็อยู่ในกลุ่มของหนูพุกใหญ่มุกดาหารนะครับของท่านประธานวิทย์แล้วก็ท่านโอลาล่านะครับแล้วก็เชิญมาเรียนรู้นะครับ ตอนนี้ก็ ลงไปแล้วประมาณสี่สิบบ่อแล้วครับผมวันนี้นะครับประมาณสี่สิบบ่อทั้งอยู่ในเครือข่ายนะครับแล้วก็ระบบน้ำก็เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ
ครับผม ครับ
ครับโอเคครับเชิญเชิญตามอาจารย์โอลาล่า
ครับท่าน เดี๋ยวเดี๋ยวพาชมระบบน้ำหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมขอดูระบบน้ำที่วางหน่อยฮะ
ระบบน้ำครับผมระบบน้ำระบบน้ำระบบ
เผื่อมีแนวทางคนอยากเรียนรู้ครับ
ระบบน้ำเนี่ยเป็นน้ำก๊อกนะครับ เออน้ำก๊อกน้ำก๊อกเป็นก๊อกดูดเป็นจุกดูดนะครับเจาะจากข้างในนะครับ ปุ๊บโอลาเออนี่นี่จุกข้างในโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไฟส่องให้ก่อนขออนุญาตขออนุญาตเอาไฟก่อนนะครับ อ่าตัวนี้เป็นจุกแบบดูดน้ำนะครับหนูมาเล่นก็จะอุดอัตโนมัตินะครับ
อืมนี่ครับครับ
บ่อก็สะอาดนะครับน้ำก็สะอาดนะครับ
ครับผม
ส่วนถังอยู่ทางโน้นนะครับ ถังทางโน้นถังประมาณห้าสิบลิตรนะครับ
ครับผม
ถังห้าสิบลิตรนะครับ
ถ้า
ครับ
ถ้ามันใกล้คลอดลูกก็
บอบอนี่ไอ้ท่านให้ช่างเขาทำนี่
ก็ยังไม่ดี
บ่อหนึ่งกว้างเท่าไหร่ครับ
ชุดของผม
อันนี้เป็นแปดสิบ
ไม่
แปดสิบคูณแปดสิบครับ
ไม่ไม่ต้องใส่สามก้อนอันนี้เลยเด้อของผมนะ
แปดสิบคูณแปดสิบ
ผมไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ของผมถ้าใส่แล้วมันจะมัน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 สีแห
โอ้มันแหใช่ไหม
ครับมันจะกัดคน
ถ้างั้นหยิบออก
ครับแต่ถ้าอ่าชุดอีกชุดหนึ่งนะไม่ต้องใส่ครับ
โอเค วันนี้โอลาล่ามาลงให้นะครับ กำลังมาดูบ่อให้ด้วยนะครับอาจารย์โอลาล่ามาลงบ่อให้ด้วยนะครับ
ใส่ ใส่แต่ฟางนิดหนึ่งคือตามตาม
ใช่
YouTube ที่เขาใส่อิฐสามก้อนให้
ฮะ
อ่า
มีที่หลบภัย
ฮะ
อืม
ผมไม่แนะนำครับเพราะหนูมันจะเปรียวแล้วก็หนูมันจะไม่เชื่อง
ครับ
ไม่เออโอ
จะกัด
อ่าหนู
เค
จะกัดคนให้อาหาร
มันจะกัด ใช่ครับ
อืมอืมโอเคถ้าแบบนี้จะเชื่อง
เดี๋ยวโดนกัดมือ
จะเชื่องครับถ้าแบบนี้จะเชื่องกว่าครับ
โอเค โอเค อันนี้ ผมเอา
สั่งสั่งเอาครับ
สั่งอาจารย์โอลาล่าได้ครับผมสั่งได้
ครับ
อันละยี่สิบบาท อันละยี่สิบบาท
ฟาร์มนี้เป็นมาตรฐานอีกฟาร์มหนึ่งนะครับที่แบบมาตรฐานแบบ
ครับ น้องถ่ายอันนี้ระบบน้ำเป็นระบบรางน้ำน้ำเสียไหลลงไปโน่นนะครับ
ระบบที่มาตรฐานเลย เนี่ยครับ
น้ำเสียไหลลงไปนี่เป็นรางน้ำครับ ว่างๆเชิญมาดูนะครับในของกลุ่มหนูผู้ใหญ่มุกดาหารอ่าขออนุญาตส่องไฟ
นะครับก็คือหนู
โอ้หนูเชื่องมากไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ครับ อันนี้ไซส์
ไอ้อ้วน
โลกว่าครับ
เออตัวพ่อพันธุ์นะฮะพ่อพันธุ์โอเควันนี้
พอพันครับ แล้วก็คือหนูเราจะอย่างนี้ได้เลย
อืมอืม
นะครับถ้าเราทำที่หลบภัยให้เขาเขาจะไม่เชื่องแบบนี้ครับ
อืม อืม
หนูมันจะที่ระแวงครับ
อืม อืมโอเค โอเคนะครับ อ่าลงไปแล้วนะครับ
ไซส์โลกว่าครับ
ไซโลกว่านี่พ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์
พ่อหนึ่งแม่สอง
ครับเราจะเน้นเป็นข้อนรวมครับ
เออเน้นคลอดรวมพ่อหนึ่งแม่สอง
ข้อนรวมเป็นคู่หนึ่งเมียสองครับ
อันนี้หนูจากพันธุ์ของ
ครับ
กลุ่มกลุ่มหนูผู้ใหญ่มุกดาหาร
ครับก็คือพูดง่ายๆอันนี้จะเป็นสายพันธุ์พุกใหญ่มุกดาหารโดยตรงครับ
ยาวยาวด้วย
ครับใหญ่ยาวครับชุดนี้
ใหญ่ยาวใหญ่ยาวอ้วนอ้วนอ้วนไม่เอาอ้วนคุณได้นะครับ
ครับ
อ้วนนี่ตอนไหนก็ได้
นี่ครับดูตัวเมียครับไซส์โลกว่า
โอ้เมียโลกว่า
ครับผม ตัวเมียครับ
นี่นะ
ชุดพร้อมผสม
ก็ก็ไม่ไม่ได้เปรียวนะครับแต่เขายังตกใจย้ายที่นิดนึงครับ
เออใหญ่
ครับนี่ครับ
อ้วนอ้วนอ้วน
อันนี้ชุดพร้อมผสมแม่นบ่ครับนี่
ครับใช่ บัวครับอันนี้ชุดรักครับชุดชุดพร้อมผสมอีนี้มันจะเป็นรุ่นสำนันครับก็คือสี่เดือนตัวผู้สี่เดือนตัวเมียสามเดือนนะคือพร้อมผสมเดือนเดียวกันได้ลูกแต่อันนี้เราเน้นเอาสายหลักตัวใหญ่มาให้ก่อนเพราะว่า
ชุดหลัก เออ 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 อืม อืมอืม
เวลามันคลอดมาจะได้ให้เขาเห็นว่าเออหนูเดือนมันใหญ่
อืมตัวใหญ่ อ่าอ่าอ่า
ในลักษณะไหน
อ่า
มันท้องอยู่บ่นี่
อ่าตอนนี้ตะกี้ทองงอนครับ
ท้องมาแล้วอ่อนแล้วผสมมาแล้ว
ครับ หนูนี่สังเกตอย่างอย่างเดียวง่ายๆตัวตัวเมียเนี่ยถ้ามันดื้อถ้ามันขู่อย่างนี้นี่ครับ
อืม อืม
นี่คือท้องครับ
เออ
อันนี้อันหลักแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
เออ อืม
ยกหางดูนมแต่โดยมากถ้ามันดุดุเนี่ยแค่หนูหนูมันเชื่องเชื่องแต่มันดุก็แสดงว่ามันมันงุนงิด
เออเออ เออถ้าถ้า ถ้าถ้า ถ้าขนตั้งนี่เริ่มท้องแล้วโอเค
ครับเริ่มประมาณนั้นครับ
โอเค
โดยมากจะนับยี่สิบห้าวันครับลงผสมยี่สิบห้ามือตรงท้อง
อืม อืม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 โอเค ก็ไม่ต้องเอาตัวผู้ออกท้องนั้นก็อยู่ด้วยกันไปเลย
อันนี้อยู่ด้วยกันเลยครับ อันนี้ชุดคลอดรวมอันนี้เคยเลี้ยงลูกมาแล้วครับ
โอเค เอาคลอดเดียวกัน โอเคเลี้ยงลูกมาแล้วโอเค
ครับอันนี้คือ
อ่า
คือไซส์ใหญ่ขนาดนี้มันจะต้องเคยเลี้ยงลูกมาแล้วครับ
อ่าอ่า
อันนี้คือจะเป็นระบบ
อืม
ระบบน้ำจุกกระต่ายน้ำหยด ตัวนี้จะเป็นที่ที่ครอบกันกัดนะครับนี่เวลานี้น้ำมันจะหยดมาตรงนี้จะเป็นรูน้ำทิ้งนะครับ
เออเออเออเข้ากันกัน ไหลไหลออกมา โอเคอ่าโอเคนะครับ
อ่า ชัดเจน
ครับผม
นะครับ
ครับ
ระบบน้ำอีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
แบบอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็ฝาบ่อก็เปิดได้
มา
ครับ
นะ อ่า มีสมาชิกมาดูงานหนึ่งท่านนะครับวันนี้ลุงหวนจากบ้านคำเม็กนะครับลุงหวนสวัสดีหน่อย
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับโอเคลุงหวนมาดูครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทีมงานโอราล่าทีมงาน อ่า อ่าประธานวิทย์นะครับ
ครับพุกใหญ่มุกดาหาร
อ่าผู้ใหญ่จะเอาขออนุญาตเอาอิฐออกก่อน อ้าวลุงหวนช่วยกันเอาแต่แผ่นนี้ออกตัวนั้นเอาออกเหมือนกันเนาะ ออกเหมือนกัน
ครับ
ออกหมดเลย ขออนุญาตนะวันนี้ใส่ชุดทำงานมาเลย
โอ้ แสนหนึ่งแสนหนึ่งมาอยู่
ใส่ชุดทำงานมา
ไม่
ด้วยนี่
เลยเพราะว่า
เป็นไรครับ
ไม่อยู่ครับ
ได้นัก
จน
กำลังกำลังดีครับภาพอย่างนี้กำลังดี
คือ จนกว่า ถ้าบ่อไหนที่มันกัดลูกที่มันมีปัญหาเราถึงทำที่หลบให้ครับหัวหน้า
อ๋อโอเคเนาะ
ถ้าบ่อไหนไม่กัดเราไม่ต้องไปไม่ต้องไปใส่เพราะเดี๋ยวมันจะทำให้หนูมันมันติดนิสัยที่ระแวง
อืมอืมอืม ที่ระแวงเนาะ
ใช่ครับ แต่ถ้าว่ามันออกแล้วมาแล้วแล้วมันเกิดอาการมีกัดลูก
อืม อืมอืม
อย่างนี้เราค่อยเอาฟาง แต่จริงฟางเราเอาลงแค่นี้พอดีมันจะมันมันมันจะมันจะอยู่ในฟางอยู่แล้วมันจะไม่กัด
พอดีเนาะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ ไม่ต้องเยอะเนาะ
ครับ ไม่ต้องเยอะครับ
ไม่ต้องเยอะโอเค โอเค ก็เหลืออีกหนึ่ง โอเค ตอนนี้เปลี่ยนบ้านใหม่นะครับ
ครับเปลี่ยนบ้านใหม่ครับ ย้ายบ้าน
ย้ายมาอยู่บ้านคำเม็กคำอหวนพิกัดคำอหวนนะครับ พิกัดบ้านคำเม็กคำอหวนมีตัวจับหางอยู่นะเตียเตียเอาตัวจับหางไหมหรือไม่ต้อง
อ่าหนูน่ะ จริงของผมจะไม่ค่อยใช้ครีมครับผมน่ะ
โอ้ใช่ไหม
ครับ ถ้าใช้ครีมมันจะมันจะเจ็บครับ
เจ็บ เจ็บ
ใช่ครับ ของผมจะเป็นที่ตักแต่จริงๆเวลาเราจับ
เจ็บ เออเออ
อันนี้ก็ใช้
เออเออที่เห็นที่ตักมีอยู่ที่ที่ตักก็มีถ้ามันออกเนี่ยที่ตักมี
ครับ แต่ ใช่ครับ แต่ถ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวลุงหวนเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูก่อนกันหนูเผื่อเผื่อ เผื่อหนูผมหลุดมือโอ้หนูอาจารย์โอล่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวหนูผมหลุดมือ
หนามันออกเลย
พอดี เอามา โอเคครับเรียบร้อย
โอเคเสร็จลงไปแล้วสองบ่อ อีกบ่อหนึ่งรอให้เฮียมวน
โอ้นี่ลงทุนใหม่นี่ไม่ได้น้อยเลยนี่